ต่อมาค่ะ
นะครับผมก็จะเป็นชีวพันธุ์ตัวเชื้อรา Beauveria bassiana นะครับผมซึ่งเชื้อราเป็นแมลงศัตรูที่สำคัญในกาแฟครับผม
คิดว่าคนที่ปลูกกาแฟ
เรามีแจกเช่นกันครับผมอ่าเรามีเป็นชีวพันธุ์
อ่าสนถ้าใครสนใจ บ้านใครมีทุเรียนอ่า
เดี๋ยวเราสอบถามเพิ่มเติมหลังไมค์ได้เลย เราแจกให้คนละหนึ่งได้ก็หลังไมค์มาขอได้เลย
อ่าเดี๋ยวติดต่อมานะครับ
ติดต่อได้เลย
ครับผมครับ
วันนี้มาแจกอย่างเดียว
ง่ายๆเพราะว่าแจกอย่างเดียวแจกทุกอย่างครับ
เอาแจกอย่างเดียว โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ ช่วยเกษตรกรช่วยคนน้ำท่วมมาเจ็ดแสนคน โทรสี่ศูนย์ห้าเจ็ด
ไทยนะคะ อย่างพืชไร่นะคะ เราก็ได้มีการปรับปรุงพันธุ์ถั่วเหลืองนะคะ อ้อยคั้นน้ำพันธุ์กวกสุพรรณนะคะ
อธิบดีกรมวิชาการเกษตรทั้งสามท่าน ท่านรองผู้ว่าสามโซนนี้แล้วค่ะ เรายังมีการจัดจำหน่ายจ่ายแจกผลิตภัณฑ์สินค้าแปลมากก็น้อยสำหรับงานในครั้งนี้นะคะ ก่อนที่จะนำทุกท่านเข้าสู่ลำ
มาเมืองเหนือเอาเนื้ออย่าลืมแม่จัง ตะวันเลี่ยมเขารำไร เมียน้อยน้อง เวียนเทียนอารามน้องเต่าไหว้พระก่อนเจ้า แวะนอนค้างที่พะเยาตั้ง
ที่เคารพทุกท่าน รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ผมขอสองหรือที่เรียกว่า ล้านนาตะวันออก ประกอบด้วย
บุญสังขาว ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารวันถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตพืชภาคเหนือตอนบนนะคะ
ทุกกรมทุกหน่วยงานมาขยายผล ดังนั้นเกษตรกร ผู้เข้าร่วมงานในวันนี้ทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานวิจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากส
ให้กับกล้องได้เลยค่ะ ถ้า ทุกท่านด้านบนเวทีพร้อมแล้วนะคะสาม สอง หนึ่ง ขึ้นมาทีละสองได้เลยนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราบันทึกภาพนะคะ
ที่มีโปรตีนสูงที่สุดก็คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปค่ะจากที่เองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็คือยังอบรมวิธีการเพาะเลี้ยงให้กับซึ่งเกษตรกรนะคะก็เทคโนโลยีก็คือพันธุ์ของเราค่ะ ซึ่งเป็นพันธุ์พะเยา จี เอ พี มาตรฐานกรมวิชาการเกษตรคนแรกเลยค่ะก็คือเป็นค่ะซึ่งกาแฟแห้งแบบนี้ค่ะจะขายได้กิโลกรัมละสิบแปดบาทเผื่อถ้าใครสนใจก็คือติดต่อที่ฟาร์มนะคะวันนี้เราไม่ได้ขายค่ะแต่วันนี้